กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องยายน้อยพารวย วันนี้มาตามข่าวความคืบหน้า ในการปรับปรุงห้องน้ำให้ปู่พิษนะคะ ในการปรับปรุงห้องน้ำให้ปู่พิษขั้นแรกว่าสิปรับปรุงเนาะค่ะบาทนี่ปู่แสงมณีบอกว่าไม่ปรับปรุงหรอก จะทำให้ใหม่เลย ปู่แสงมณีบอกว่าจะทำให้ใหม่เลย เด้อค่ะพี่น้อง ไม่ปรับปรุงจะทำให้ใหม่เลย นี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องห่างแห้งคักหลาย จะทำให้ใหม่เลย เด้อค่ะ พี่น้องท่านใดสนใจอยากร่วมบุญนำ ก็โอนมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ปู่บอกว่าปรับปรุงแต่จะทำให้ใหม่เลย ด้วยเงินทุนที่มีอยู่นี่ ทำไป ทำไปว่าจันปูว่า มันก็จะมีคุณแม่จี ยังไม่ได้โทรไปถามเด้อยายหน่อยจะโทรไปถามไล่ชื่อไม่เขียนให้เบิงเด้อค่ะว่าบุญห้องน้ำมีใครร่วมมาบ้างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เด้อค่ะ ห้องน้ำปู่พิษ ปู่แสงมณีบอกว่าไม่ปรับปรุงแต่ทำให้ใหม่เลยเดี๋ยวสิพาไปเบิงเพิ่นเริ่มต้นเราได้ค่ะ เพิ่นเริ่มต้นเราปู่ลงมือเองเลย เออค่ะ ปู่ลงมือเองเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะปู่ลงมือเองเลย มาเดี๋ยวเราไปตาม ไปเบิ้งมองเพิ่นขุดหลุมใหม่เนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่เพิ่นบ่ปรับปรุงเพิ่นว่าบ่ปรับปรุงละ เพิ่นนะพี่น้อง มันกับปรับปรุงบ่ไหวแล้วเนาะปู่ว่าปู่สิเฮ็ดให้ใหม่ ทำเท่าที่เงินทุนมีนะ พี่น้องท่านใด
ไปแปรงฟันได้เยอะ
ค่ะ
ไปแปรงฟันได้เยอะ
อันบ่ค่ะไปได้เลยเจ้าค่ะ
สิแปรงฟันนี่แหละ
เอาบ่เข้าไปแปรงฟันได้อยู่แมนบ่ค่ะแต่ว่าปลดทุกข์หนักเบานี่บ่ได้แมนบ่
บ่ได้แล้ว
กลางคืนก็สิบ่พอได้อยู่บ่
กลางคืนก็ได้อยู่
ได้อยู่เนาะบ่มีผู้มาจองเมืองเฮาดอกเนาะ <laughs> เว้าหยอกปู่เด้อค่ะ เว้าหยอกปู่ไปสิพาไปเบิ่งหมองขุดหลุมใหม่เนาะให้ปู่ทำภารกิจส่วนตัว เด้อค่ะพี่น้องค่ะเรื่องห้องน้ำปู่พิษเด้อ ปู่แสงมณีเพิ่นจะเฮ็ดให้ใหม่ อันนี้กุฏิปู่พิษ และห้องน้ำโตใหม่อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ใกล้ขึ้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใกล้ขึ้นใกล้ปู่พิษขึ้น เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นอันขุดหลุมไว้เนาะค่ะ ขุดหลุมไว้ เดี๋ยว คลิปนี้ยายน้อยยังไม่ทันได้รวบรวมรายชื่อผู้ที่ทำบุญมาแล้วเด้อขั้นต้นก็จะมีคุณแม่ชีก็ขอกราบขออภัยที่ยังไม่ได้โทรไปถามรายชื่อ โทรไปถามชื่อของ ท่านนะคะ มีแล้ว600 บาท แล้วก็อีกท่านหนึ่งปู่อ่านไล่น้ำอยู่ อีก 1,000 บาทรวมแล้วก็จะเป็น 1,600 บาทนะคะ เดี๋ยวอีกท่านหนึ่งเดี๋ยวยายน้อยไปตามรายชื่อให้เด้อว่าเพิ่นบริจาคมาแล้วล่ะ เห็นน้องนุชเพิ่นส่งเขามาหา ยายน้อยอยู่นี่เด้อค่ะ ปู่เพิ่นจะเฮ็ดให้ใหม่เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ปู่เพิ่น จะทำให้ใหม่เลยเพิ่นว่า เด้อค่ะพี่น้อง นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แพนกล้องให้เบิ่งช้าๆเด้อ มันก็บ่ไกลจากกุฏิเพิ่นถ้าตรงนี้นะ มันก็จะใกล้ ใกล้แต่ว่าปู่นะ มันติดเครือใหม่ปู่สิหันหน้าเข้าทางใด หันหน้าทางนี้ หันหน้าเข้าทางนี้ ทางพุ่นก็จะเป็น ด้านหลังติดกับกุฏิปู่พิษ ขั้นทางนี้เวลาเข้าห้องน้ำต้องย่างอ้อมค่ะพี่น้องบ่แม่นย่างตรงเด้ ต้องย่างอ้อม ต้องย่างอ้อมมันเนาะค่ะ แล้วทางย่างอันนี้มันก็จะเป็นต้นไม้เด้ค่ะพี่น้อง ต้องย่างอ้อมมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่เด้อ นี่เด้อค่ะ ปู่บ่ปรับปรุงปู่ว่าเฮ็ดใหม่เลย ปู่เฮ็ดให้ใหม่เลย พี่น้องท่านใดสนใจอยากร่วมบุญนำ ก็โอนมาหมายเลขบัญชีนี่แหละค่ะ โอนมาแล้วก็ แจ้ง โทรแจ้งว่าโอนมาแล้วร่วมบุญห้องน้ำปู่พิษ จักบาทจักบาทก็ว่าไปเนาะค่ะ ระบุนิดนึงว่าสั่นกะโทรมาแจ้งยายหน่อยก็ได้ เดี๋ยวโทรมาแจ้งยายหน่อยก็ได้เด้อ ยายหน่อยสิอันขึ้นหมายเลขเบอร์โทรของยายหน่อยให้ แต่ยายน้อยไม่รับโอนปัจจัยเด้อ โทรมาแจ้งบอกชื่อเสียงเรียงนาม เดี๋ยวยายน้อยจะเอาชื่อมา รายชื่อมาให้ ให้เพิ่นได้โมทนาบุญนำเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เด้อค่ะ หมายเลขบัญชีนี้ทุกบุญ เป็นหยังจังให้โอนบัญชีนี้ ทุกบุญของวัดป่าโพธิ์แสงธรรม ให้โอนบัญชีนี้บัญชีเดียว ไม่ให้มีหลายบัญชีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันควบคุมดูแลบ่ได้ ก็เลยใส่บัญชีนี้บัญชีเดียว รบกวนโทรมาแจ้งนิดนึง บุญห้องน้ำเด้อ 200 500 600 1,000 บาทก็ว่าไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอโมทนาบุญกับทุกท่าน มื้อนี้วันรวย ขอให้ทุกท่านจงมีโชคมีหมานได้เงินเทวดาใส่เด้อค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะ ขอขอบคุณค่ะ ที่โอนปัจจัยมาร่วมบุญกับปู่พิษเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
โอ้ยอดกับป้าเพิ่นนำ
ปู่พิษกำลังมาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ปู่พิษกำลังมา นิมนต์พระคุณเจ้าเจ้าค่ะ นิมนต์เจ้าค่ะ
มันลงหลุมไม่บอก
<laughs> ก็บ่ลงหลุมนะเนาะ ยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้เจ้าค่ะ อันปู่พิษขา ปู่แสงมณีบอกว่าไม่ปรับปรุงแต่ทำให้ใหม่
ใช่
ปู่ว่าจังใดค่ะ
ดีคือกันล่ะ
ดีคือกันเนาะ
แม่น
ได้ห้องน้ำใหม่
ผู้ ใดส่งมาก็ให้ได้บุญคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ ปู่เอาแบบอันนั่งยองๆหรือเอาชักโครก
เอานั่งยองๆก็ได้ธรรมดาก็ได้
ไม่เอาชักโครกเหรอคะ
ชักโครก
อยากได้ชักโครกพู้นแล้วเนาะ มันสูงไวไปเรื่อยหัวเข่ามันบ่ค่อยดีเนาะค่ะ
แม่นบ่
ถ้ามีศรัทธาญาติธรรมเพิ่นอยากถวายก็รับโลดเนาะ
อ่า
อันเด้อค่ะ อันนั่งยองๆกะซอบอแล้วเนาะ <laughs> ท่านใดสิอยากบริจาคชักโครก ก็ขอแบบอย่างดีในจักหน่อยแบบกดน้ำได้บ่เอาแบบกระเทยเนาะ
อ่า
แบบกระเทยนี่มันตักน้ำลาด
บ่
เนาะแมน
อืม
เอาบ่เอาชักโครกกระเทยเด้อเอาแบบกดปุ่มแล้วมันม้วนลงไปเลยนั่นน่ะ สิ่งปฏิกูลน่ะ เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ถ้าได้เนาะเป็นจังบุญเนาะ
อืม
เชื่อมีญาติธรรมสายบุญเพิ่นจัดท่า เพิ่นอยากทำบุญแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปทำที่ไหนก็ขอเรียนเชิญเด้อมาถวายบุญสักโคกเอาแบบอย่างดีหน่อยหน่อยหนึ่งกดแบบกดน่ะใส่ระบบกดเด้อค่ะบ่เอาแบบตักลาดเด้อค่ะอันกะซอวอแล้วเนาะค่ะปู่พีทวันนี้อวยพรหน่อยเดี๋ยวจะไปเช็คไล่ชื่อเพิ่นมาอ่านสู่ฟังมื้อนี้วันที่1วันรวยวันโชคดีอวยพรญาติธรรมเฮาเนี่ยค่ะ
ให้ร่ำร่ำรวยๆมีโชคมีลาภจากบุญบุญทิพย์จากเทพที่เฮือนเพิ่นให้เอานั่นละตามยอดผ้าป่านั่นเด้อ
ค่ะเอายอดผ้าป่าเนาะ
เอายอดผ้าป่านะเพราะว่าเคยยอดผ้าป่าเนี่ยเคยออกอยู่วัดนี่
อ๋อค่ะเดี๋ยวยายน้อยจะขึ้นเบอร์ยอดผ้าป่าให้ญาติธรรมเฮาเบิงเนาะค่ะค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ที่ไปลงปฏิโมกข์แล้วบัด
ค่ะปู่เพิ่นจะไปปฏิโมกข์เด้อค่ะบัดนี้เดี๋ยวยายน้อยจะโชว์ยอดผ้าป่าให้เบิงเด้อค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือยอดผ้าป่าที่ยายน้อยบอกบุญไปเด้อค่ะยอดผ้าป่าวัดป่าโพแสงธรรมปู่จะทอดถวายทุกวันพระใหญ่รอบนี้วันพระใหญ่คือวันที่1 เมษายน 2565 ยอดผ้าป่า 10,802 บาทเด้อค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้ทะเบิงเลยเด้อแคปหน้าจอไว้ทะเบิงเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะยอดผ้าป่ายอดผ้าป่าวัดป่าโพแสงธรรมเด้อค่ะพี่น้องทอดถวายวันนี้ทุกวันพระใหญ่รอบนี้คือวันที่1 เมษายน 2565 ปู่พิษบอกว่ามั่นเข่าสูงวดเด้อเดี๋ยวเจ้าหน่อยสิฟ้าวไปอัพให้เบิงไว้ๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะสุดท้ายนี่ก็สิจบคลิปนี้ไว้ที่ยอดผ้าป่าเด้อค่ะยอดผ้าป่าวัดป่าโพแสงธรรมเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอให้ทุกท่านจงโชคดีถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภได้เงินเทวดาใส่เด้อค่ะมื้อนี้เด้อให้ถือลอตเตอรี่ถูกหวยรางวัลที่1เลยเด้อค่ะมื้อนี้เด้อค่ะขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ